สวัสดีครับผมโซนนะครับของ Product Master Scandinavian Auto นะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาสอนวิธีการใช้งานรถยนต์ Volvo ที แปด ทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ปิดประตูท้ายของ Volvo นะครับผมมีทั้งหมด สี่ วิธีนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมเราต้องมีกุญแจก่อนนะครับอยู่ที่ตัวนะครับผมวิธีแรกนะครับผมกดใต้ตัว L ครับ เรียบร้อยครับ วิธีที่สองนะครับผมเตะใต้ตัว V ครับจะมุมสังเกตตรง V ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีจุดเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับผมสะบัดท้ายเข้าไปเบาๆปุ๊บ นี่ครับผมวิธีการเปิด ต่อมาวิธีที่สามนะครับผมกดที่กุญแจได้เลยครับผมที่เป็นรูปรถแบบนี้นะครับผม ตรงมุมด้านท้ายสุดนะครับ กดค้างไว้ นี่ครับผม ใช่ครับผมวิธีทั้งหมดนะครับผมได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ วิธีสุดท้ายนะครับผมวิธีที่สี่นะครับผมกดตรงนี้ที่เป็นสัญลักษณ์อยู่ข้างๆคอนโซลนะครับผมด้านหน้าข้างๆพวงมาลัยนะครับ กดค้างไว้ โอเคครับ